ร่างผังเมืองรวมกรุงเทพเพื่อใครนะคะ เป็นคำถามมาจากเรื่องที่ว่าตอนนี้กทมกำลังจัดทำ ร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องประกาศใช้ในปีนี้ 2568 แต่ว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการค่ะ ที่ยังไม่สามารถประกาศใช้ได้เพราะอะไรอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณก้องศักดิ์สหศักดิ์มนตรี อนุกรรมการด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัย สภาองค์กรของผู้บริโภคไปสวัสดีคุณก้องศักดิ์กันเลยค่ะ คุณก้องศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรื่องของร่างผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 นี้นะคะ ก็อย่างที่เรียนว่าตอนนี้เหมือนว่าอยู่ในกระบวนการต่างๆอยู่ยังไม่สามารถที่จะประกาศใช้ได้จากเดิมเนี่ยดูเหมือนว่ากทมเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะประกาศในปี 2568 ค่ะ ทีนี้คืออยากให้คุณก้องศักดิ์ช่วยอธิบายจุดเริ่มต้นของร่างผังเมืองรวมฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 นี้นะคะว่าที่ต้องชะลออยู่ตอนนี้ค่ะ มันมีจุดปัญหาเรื่องอะไรยังไงบ้างค่ะ
อ๋อครับที่มาจริงๆมันมาตั้งแต่ปี60 60เลยนะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้
ค่ะ
เราก็อ้างกันว่า58ถึง60เริ่มกระบวนการที่ต้องปรับผังเมืองฉบับเดิมปี56มาใช้
อืม
ทุกๆ5ปีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ปรากฏว่าตั้งแต่60มาเนี่ย กระบวนการที่ทำมาเนี่ย เราต้องตอบว่ากระบวนการนี้ประชาชนไม่ได้เห็นเลย เป็นจุดย่อยๆมากซึ่งพิสูจน์กันออกมาเป็น ปัญหามันคือตรงนี้อันนี้คือคีย์หลักเลยนะว่าปัญหามันคือตรงนี้ว่า
ปัญหาคือประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมไม่รู้เห็นด้วย
ถูกต้อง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 เลยเรื่องนี้คือเรื่องหลักเลยที่โดนจับได้ไล่ทันและเป็นที่มาของความล่าช้าส่วนหนึ่งนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่มาล่าช้าส่วนหนึ่งคือโควิด เราไม่ต้องพูด
อ๋อเพราะว่าโควิดด้วยนะคะ
สองก็คือมีพรบการผังเมือง2562ออกมาเมื่อปี62หลังจากที่เขาจัดรับฟังความเห็น
ค่ะ
ชุดใหญ่กระบวนการทำเป็นรับฟังใช้คำพูดนี้นะชุดใหญ่ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นเมื่อ24พฤษภาคม62แต่ปรากฏว่าดันมีพรบ2562ออกมาวันที่29พฤษภาซึ่งกำหนดว่า
อืม
ต้องทำรายละเอียดในหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นในผังเมืองถ้าคุณจะประกาศ จริงๆเขาต้องประกาศตั้งแต่ปี62แล้วนะ
อืม
พอเขาประชุมครั้งใหญ่ประชาชน
อ๋อ 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8
ถูกต้องถูกต้อง
6 6 ปีมาแล้วเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับ แต่ก็นี่ไงหนึ่งก็คือว่าณวันนั้นน่ะเรายังรู้ตัวกันน้อยเรื่องเราโดนละเมิดสิทธิ์ คือเราแทบไม่รู้เรื่องกันเลยในผังเมืองเนี่ยถามกี่คนว่าตั้งแต่เกิดเนี่ยเคยมีส่วนร่วมอะไรกับผังเมืองไหม หรือเคยรับรู้
ทั้งที่เราจะต้องทั้งที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่
ถูกต้องครับคื
ในกรุงเทพเนาะอืม
อประเด็นคือว่าคนน่ะมันไม่เข้าใจผังเมืองเลย ว่าคืออะไรแค่พูดผังเมืองคนก็เดินหนีไปครึ่งมันเกี่ยวอะไรกับฉันทั้งที่
จริงๆมันเกี่ยวจริงๆมันเกี่ยวมากๆเลยคุณก้องศักดิ์เออมันเกี่ยวมากๆเลยอ่ะ
เกี่ยวอย่างรุนแรง มันเกี่ยวไปถึงกรรมสิทธิ์ของพวกคุณที่มีที่ดินหรือคุณต้องใช้ชีวิตเดินทางมีชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่สำหรับผังเมืองกรุงเทพนะฮะเกี่ยวอย่างยิ่งยวด
เออ
ผังมันแยกเป็นใช้ประโยชน์ที่ดินผังการจราจรผังน้ำผังการคมนาคมขนส่งอะไรพวกนี้เกี่ยวกับคุณหมดเลยแล้วเขากำหนดไว้ในผัง
ค่ะ
ในกฎหมายฉบับนี้ที่คนอ่านไม่รู้เรื่อง ไออ่านไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรคุณก็อธิบายให้เราเข้าใจสิ
อืม ค่ะ
แต่กระบวนการจัดทำคุณอ่ะหนึ่งคุณเริ่มด้วยการที่ คุณไม่ให้คนรู้คุณให้คนรู้น้อยที่สุดเรากล่าวหาเขาหรือเปล่าเปล่าเพราะ ตัวเลขของกระบวนการมีส่วนร่วมทั้งหมดคนทั้งหมดที่มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยนะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ มีไม่ถึง 1% มีไม่ถึง 1% คุณฟังตัวเลขนี้ดีๆนะแล้วตัวเลขนี้จากใครจากกทม.เป็นคนสรุป
ไม่ถึงหนึ่ง
จากสำนักงานวาง เป็นคนสรุป
ไม่ถึง1%ของประชาชนกรุงเทพอะกทมนะคนกทม
ถูก5ล้านกว่าคน
ซึ่งประมาณ 7 ล้านเนาะตอนนี้
5ล้านกว่าคนประชากรแฝงอาจจะไป 7-8 ล้านถึง10ล้านเอาไม่พูดถึงประชากรแฝงเราพูดถึงประชากรที่มีทะเบียนราษฎร์จริงๆ
อ่า 1%ของ5 ล้านคน
ถูก 1% ตัวเลขนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ว่ารูปแบบไหน
อืม
พวกเรายอมรับตัวเลขนี้ได้ไหม
มันก็คงยากเนาะ1% น้อยมาก
แล้วตัวเลขนี้ไม่ได้มาจากพวกเราไปจับผิดเขา เวลาเขาโชว์ตัวเลขออกมานี้ออกมามันฟ้องทันทีเลย แต่เอาเหอะ
อืมโกหกกันไม่ได้
คนทั่วไปก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันมีตัวเลขเท่านี้
อืม
ถูกไหมฮะแต่คนมันมาวงแตกตรงที่เรื่องการตัดถนน
ค่ะ
วงแตกเลย
อืม
ตอนที่เขา ผ่านกระบวนการหลังปี62ผ่านโควิดผ่านอะไรมาเขาแค่
คือเหมือนเป็นการทำประชาพิจารณ์ใช่ไหมคะที่ผ่านมาเนี่ย
เสมือนผมไม่เรียกประชาพิจารณ์มันไม่สมควร
เรียกว่าอะไรดีคะ
มันเป็น ผมเรียกว่าเป็นกระบวนการ
มาฟังความเห็น
ทำเป็นรับฟัง
อ๋อ
กระบวนการทำเป็นรับฟังผมใช้คำพูดนี้ได้เลยนะเพราะว่าเขาทำตามขนบ
กระบวนการ อืม
แล้วมันจึงได้ตัวเลขของผู้มีส่วนร่วมมาที่น้อยมากไม่ถึง 1% ผมถึงใช้คำพูดกระบวนการทำเป็นรับฟังทำไมใช้คำพูดนี้
ค่ะ
เพราะเขากฎหมายที่ผ่านมาทั้งหมด ที่บอกว่ามีส่วนร่วมประชาชนรับรู้กี่คน
อืม
รับรู้ก่อนนะไม่ใช่เข้าใจนะแค่รับรู้นะ
ค่ะ แต่รับรู้เลย
อย่างเรื่องผังเมืองเนี่ย
รับรู้แล้วยังไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าด้วย
รับ
<laughs> เนาะ
ไอ้นั่นอย่าเพิ่งพูดผมแค่รับรู้ก่อน นั่นแปลว่าอะไร
ค่ะ
การประชาสัมพันธ์ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงถูกไหม
PR ล้มเหลวอืม
ถ้าคุณส่งจดหมายหรือคุณสื่อสารถึงประชาชนว่าจะมีการพิจารณาเรื่องผังเมืองจะมีการเรียกเข้ามาประชุมรับฟังความเห็น แล้วเขามีขั้นตอนของเขานะก่อนร่าง กับหลังร่าง
อืม
ก่อนร่างแปลว่าต้องไม่มีร่างถูกไหม
ค่ะ
คุณต้องมารับฟังความเห็นเพื่อเป็นสารข้อมูลสารตั้งต้นเพื่อคุณได้ข้อมูลความเห็นความต้องการจากประชาชนโดยรวมแล้วคุณเอาไปรับ
อืม ค่ะ
แล้วค่อยเอามาพิจารณากันใหม่แล้วพิจารณาหลังร่างอย่างที่เขาพยายามประชุมกันอยู่เนี่ย
อืม
แต่นี่ไม่ใช่ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังเนี่ยกระบวนการคุณทั้งหมดเนี่ยรวมมาแล้วไม่ถึง 1%
ค่ะ
คือในแง่
ก็เลยเป็นที่มาของการที่สภาองค์กรของบริโภคเนี่ยก็ รู้ทันก็เลยคัดค้านใช่ไหมคะในการ
ถูกคัดค้านมาตลอดในประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักนะฮะเรายังไม่พูดเรื่องเนื้อหาเลยนะ
เอ่อ คัดค้านแค่ว่าไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเท่าที่ควรเนี่ยนะ
ถูก ถ้าศาลตั้งต้นผิด
เพราะว่าคนรู้แค่1%
ศาลตั้งต้นผิด
อืม
คุณพิจารณาต่อผิดหมดนะ
ศาล ศาลตั้งต้นปิดเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะ
ถูกต้องครับใช้คำไหนก็ได้ศาลตั้งต้นผิดติดกระดุมไม่แรกใช่เลย
ค่ะค่ะ
แต่ว่าโอเคล่ะกระบวนการมันดำเนินมาอย่างที่เขาชอบยกอ้างว่า
อันนี้คือในกฎหมายเขาบอกเขาได้ระบุไว้ไหมคะว่าจะต้องให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำผังเมืองคะ
มีหมด มีหมดโดยเฉพาะพรบ2562เนี่ย
มีหมด ค่ะ
จะบีบคอ ลิ้นจุกปากกันเลยล่ะเพราะระบุเรื่องสิทธิของประชาชน การมีส่วนร่วมของประชาชนการพูดถึงผลกระทบจากผังนี้ในการ
ค่ะ ค่ะ
presentation ทุกครั้งสำหรับคนที่เผอิญเล็ดลอด เข้าไปในกระบวนการทำเป็นรับฟังนี่นะฮะ
ค่ะ
ทุกครั้งไม่เคยพูดถึงผลกระทบเลย เขาพูดดีหมด
อ้าว
เขาจะพูดว่ามันดีหมด บ้านเมืองเราจะศิวิไลเจริญ อย่างสุดกูและด้วยผังนี้ present สวยงามเต็มจอเลย
อืม
อย่างผังถนนเนี่ยตัด148สาย
แม้แต่จึง ค่ะ
ตั้งแต่ปี60มาจนถึง65 66เราเพิ่งมาเห็นตอน66นี่เองนะ ไม่เคยให้เราดูเลยว่ามันอยู่ตรงไหน เราขอดูว่าเฮ้ย ผมอยากรู้ว่ามันตัดผ่านบ้านผมบ้าง
กลัว กลัวกลัวความลับลวงมีคนมาเก็งกำไรที่ดินหรือเปล่า
ข้างไอ้พวกนั้นเขารู้หมดแล้ว
ค่ะ
วงนั้นเขารู้หมดแล้วแต่เราพูดถึงประชาชนรู้หรือเปล่า
อืม ค่ะอ่าฮะ
ที่ตัดผ่าหมู่บ้าน
อืม
หลังๆเราโชว์ภาพหลังจากปี66มันมีผังขยายแล้ว มันมีผังดาวเทียมเห็นแล้วทีเนี้ยวงแตกผมถึงบอกว่า
ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่มันช้าและโดนคัดค้านหนักเนี่ย รอบหลังปลายปี66เป็นต้นมามาจากเรื่องผังถนนเลย
ทางถนน
ซึ่งเป็น
อืม
จิ๊กซอว์เดียวติ่งเดียวนะของผังเมืองเนี่ย
อืม
ยังมีเงื่อนงำที่ซ่อนในผังนี้อีกที่ประชาชนไม่รู้เรื่องเลย มันจะไปรู้เรื่องได้ไงเชิญยังไม่เชิญเลย
อืม
อย่างผมเนี่ยติดตามมาตลอดตั้งแต่โบ60 62หรืออะไรก็แล้วแต่จนมาถึงวันนี้ร่วม10 เกือบ10ปีแล้วเนี่ยผมไม่เคยได้รับเชิญเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ค่ะ ค่ะ อ้าวเหรอคะ อันนี้ก็คือไปแอบรู้มาใช่ไหมเนี่ยอืม
อย่าว่าแต่ ถูกต้องผ่านสภาผู้บริโภคหรือผ่านคนนู้นคนนี้บอกมาแล้วเราต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ตามเข้าไปในที่ประชุม
โอ้
เข้าไปดูว่าพวกคุณทำอะไรกัน
มันลำบากนะในการที่จะอยากจะรับรู้นี่มันลำบากนะในการที่จะต้อง
ผมถึงบอกไงว่ากระบวนการนี้มันเป็นพิธีกรรมเพื่อให้มันครบองค์ว่าได้ระบุไว้ว่าต้องมีการรับฟังประชาชนนะ แต่ถ้าคุณย้อนไปดูว่าวิธีการรับฟังเขาว่าเขาทำแบบไหนล่ะ และมันจบลงด้วยว่ากี่คน
อ่า ค่ะ
มันฟ้องหมดไง คือไม่ใช่อยู่ๆพวกเราจะลุกขึ้นมาต่อว่าเขาหรือไปเรียกร้องเขาหรือไปชี้บอกว่าเขาผิดนู่นนี่นั่น
อืม อืม
พฤติกรรมมันบ่งบอกถึงการกระทำกรรมส่อเจตนานะครับ
อืม ค่ะค่ะนี่คือเท่าที่จะประเด็นได้คือว่าหนึ่งสารตั้งต้นมันผิดเพราะว่าไม่ได้ให้ประชาชนรับรู้ไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้คือกำหนดไว้ในกฎหมายชัดเจนเลยว่า
ชัดเจนครับ
มันเป็นไฟบังคับนะที่คุณจะต้องให้ประชาชนชาวกทมเนี่ยซึ่งเขามี หรือถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะในการที่จะอยู่อาศัยประมาณนี้นะคะแล้วประเด็นต่อมาคืออะไรคะที่ทางสภาคัดค้านเนี่ยค่ะ
ครับ ก็แค่เรื่องที่มาก็แทบจะสำหรับผมจริงๆผมยืนเรื่องนี้มาตลอดนะ ผมแทบจะไม่พูดเรื่องอื่นเลยนะ
อ่าค่ะ
แต่หลังๆเนี่ย
อืม
พอมีท่านสสหลายท่านเริ่มจับประเด็นนี้ ลงไปในเนื้อหาจริงๆยิ่งหนัก
ค่ะ
คุณจะเห็นเรื่องว่าไอ้สิ่งที่เขาทำลงไปในผังระบุสีระบุอะไรเนี่ยสีพอบอกสีก็งงกันแล้วสีอะไรสีเหลืองสีแดงสี
สีส้มสีแดงสีเขียวสีเหลือง
ต้อง คิดง่ายๆคือเอาง่ายๆคือสีเหลืองคือที่อยู่อาศัยของพวกเราอะ
ค่ะ
เราอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านที่มี
ค่ะ
เราอยู่กันร่มเย็นเป็นสุขในที่เป็นหมู่บ้านทั้งเวิ้งอะ
อืม
อยู่ๆพี่แกเปลี่ยนสี กลายเป็นสีเข้มขึ้นเป็นสีส้มสีแดงบางที่กลายเป็นสีแดงสีแดงหมายถึงอะไรคือสุดกู่ พาณิชยกรรม นั่นหมายความว่าอะไร
โอ้
อยู่บ้านคุณทั้งเวิ้งทั้งหมู่บ้านหรือทั้งละแวกนั้นมันเป็นที่อยู่อาศัยร่มเย็นเป็นสุขดีนะฮะ
อ่า
พอระบายสีแดงลงไป บ้านผมมาโดนแล้วก็อยู่กลางโดนมาก่อนโดนมาหลายปีแล้ว ผับบาร์คาราโอเกะสร้างติดบ้านคุณได้เลยทันที
อ๋อเพราะว่าสามารถทำธุรกิจได้
พาณิชย์ไงพาณิชย์มันกว้าง
อืม ค่ะ
แล้วแถมไอ้วิธีคิดแบบนี้ลามเข้าไปในพื้นที่สีเขียว
นี่ นี่ไงที่คุณก้องบอกว่าคุณก้องศักดิ์บอกว่ามันประชาชนควรจะต้องรับรู้เพราะว่ามัน
ถูก
ริดรอนสิทธิโดยตรงเลยใกล้ตัวเลย
ซึ่งไอ้นี้ผมไม่ได้ค้านอะไรอย่างนั้นนะคือผมค้านจุดเดียวอ่ะมันนำไปสู่จุดอื่นทั้งหมดถ้าคุณคุยกับประชาชนตอนแต่ต้นไม่ว่าเรื่องตัดถนนหรือเรื่องการป้ายสีเขาเนี่ย
อืม
บางคนเขาก็อยากได้ถูกไหม บางคนเขาเอ้ยดีขยายถนนหน้าบ้านเขามันเล็กแล้ว
อืม
อ้าวก็ทำดิ ถ้าประชาชนย่านนั้นเขาต้องการเขาไม่ได้ค้านหรือมันเหมาะสมกับพื้นที่นั้นจริงๆหรือที่นั้น
ค่ะ การฟังและความเห็นมันก็ต้องฟังไปเป็นในแต่ละหย่อมในแต่ละกลุ่มในแต่ละเขตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูก เขาต้องลงพื้นที่สำรวจจริงๆและรับฟังจริงๆแต่ที่ทำมาตัวเลขฟ้องอะตัวเลขจริงๆมันบ่งบอกว่ามันจบแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
ตัวเลขที่ไม่ถึง
อืม
1% นั่นหมายความว่า คุณลงสำรวจแบบไหน คุณเอาสารตั้งต้นมาจากไหน
ค่ะ อืม
และพอหลังที่คุณประกาศผังออกมาแล้วเนี่ยร่างออกมาแล้วเนี่ยที่คนเห็นตาหูแหกกันเห็นถนนเห็นสีเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเขาร้องโวยวายกัน
จริง
ปรากฏว่า
อืม
ไอ้คนที่โวยวายทั้งหมดพอรวมตัวเลขแล้วมันก็ยังไม่ถึง 1% นะ แล้วอีก 99% อยู่ไหน
อ๋อ
อีก 99% คุณไม่ให้ความสำคัญเขาเลย
อ๋อ ค่ะ
คุณจะตัดเขาออกจากระบบไปเลยเหรอ
อ่าฮะอืม
นั่นเป็นที่มาว่าพอเราเรียกร้องหนัก
ค่ะอืม
ถึงมีการเลื่อนเมื่อปีที่แล้ว ประกาศรับฟังเพิ่มอีก6
แล้ว
เดือน
เลื่อน จนเลื่อนจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะแล้วแล้วตอนนี้คือเลื่อนมาจนถึงทุกวันนี้ก็
ลง พื้นที่ 50 เขต
แล้วตอนนี้ก็กำลังทำอะไรอยู่คะล่าสุดนี้ตอนนี้ค่ะ
ก็นี่ไงฟ
กระบัวนการ
งดูดีไงว่าเมื่อกี้เรา
ไปถึงไหนคะ
พูดมาทั้งหมดว่ากระบวนการรับฟังมีปัญหา พอท้วงหนักๆเขาเลยมีการเลื่อนฟังดูดีนะ แล้วลงพื้นที่50เขตเลยทีนี้จัดประชุม รับฟังพื้นที่แยกเขตเลย50เขต6 เดือนใช้เวลา
อ๋อตอนนี้ก็คือ กำลังทำอยู่ในการไปรับฟังความเห็นใช่ไหม
ทำมาแล้ว นี่ผ่านมาจบแล้วปีที่แล้วทำมาหมดแล้วพอเราทักท้วงตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนู่นตั้งแต่ 66ปีที่แล้วทั้งปีเป็นกระบวนการ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทำเป็นรับฟังรอบสอง กระบวนการทำเป็นรับฟังรอบสอง
อืม
เราฟังดูดีตอนแรกเราดีใจมากว่า ทางผู้ใหญ่ทั้งหลายท่านฟังเราแล้วก็ยอมจัดประชุม50เขตรับฟังใหม่ เพื่อจะไปประมวลผลแก้อะไรก็แล้วแต่นะ ปรากฏว่า50เขตผมเล่าให้คุณฟังง่ายๆว่า มันสมเหตุสมผลไหมกับกระบวนการทำเป็นรับฟังเนี่ย
ค่ะ
ทำไมผมถึงพูดกระบวนการทำเป็นรับฟังเพราะ
อืม
แต่ละเขตให้เวลา3ชั่วโมง9โมงถึงเที่ยง
ค่ะ
เปิดประชุมจริงๆ9โมงครึ่ง
อืม
พูดเองชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึง11โมงปิดประชุม
อ้าว
คุณคิดว่าเนื้อหาทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งหมดซึ่งมีมหาศาลเนี่ย
ทำไมมัน
ผังการใช้ประโยชน์ที่ดินคมนาคมขนส่งผังน้ำ
รวบรัดตัดความ ยังไง
พูดเรื่องถนนเมื่อกี้นะ148สายนะคุณยังไม่พูดเรื่องการตัดคลองเลยนะ ขยายคลองแล้วโดนเวนคืนที่ชาวบ้านข้างคลองเนี่ยเรายังไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะ
ค่ะ อืม
ผังที่โล่งผังสวนสาธารณะบ้าบอคอแตกเต็มไปหมดเนี่ยคุณใช้เวลาพูดชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
ให้คน50เขตแต่ละเขตเนี่ยเป็นชาวบ้านเข้ามานั่งฟัง
อืม
คุณคิดว่าใครจะเข้าใจได้ไหม และตัวเลขคนที่รับฟังเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอก ปริมาณน้อยนิด บางเขต10โมงกว่าปิดประชุมแล้ว
ใช้เวลาน้อยเกินไปยังไม่ได้เนื้อได้หนังเลยใช่ไหม
ไม่ ไอ้ที่ผ่านมานะใช้เวลาเป็นวันๆยังไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่พยายามให้คนเข้าใจ
อืม
เพราะถ้าคนรู้ลึกคนเข้าใจ
อ๋อ
มันจะเป็นปัญหาอย่างที่เขาเริ่มเห็นถนนตอนหลังไงที่คุณประกาศออกมาแล้วอ่ะ มันถึงวงแตกไง
อ่าฮะ
การ
อืม
ความรู้และเข้าใจของคนเป็นปัญหาต่อการดำเนินงานของเขา
อ๋อ
ตอบได้เลย
เพราะฉะนั้นแม้ว่าคือทำ
แล้วมันจะไม่โปรมันจะไม่ผ่าน
ไปฟังความเห็นมาแล้วตอนนี้ก็คือมันก็ยังไม่ได้
fail
ทำไม่ได้ทำให้ดีขึ้น
fail fail
อ๋อ
ง่ายๆผมเรียกคำพูดนี้เลย fail นั่นเป็นที่น่าเสียใจมากว่าคุณอุตส่าห์ ทำเป็นรับฟังแล้ว ก็ทำให้เนียนหน่อยดิ ทำให้ดีหน่อยไม่ได้เหรอ แล้วเช่นกันกลับมาเรื่องเดิมการประชาสัมพันธ์ ไปติดตามรถนู่นรถนี่เอาไปติดตามเขตตามสถานีอนามัยเชื้อเชิญคนผมว่ามีกี่คน
อืม ค่ะ
แล้วช่องทางหลักเขาคืออะไรรู้ไหม เขาบอกช่องทางทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
Facebook Live
ค่ะ
ให้คนมามีส่วนร่วมผมถามกี่คนที่เล่น Facebook Live กี่คนที่เล่นอินเทอร์เน็ตคนแก่ๆทั่วไปเขารู้ไหม
อืม อืม
มันถึงว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยไง
อ๋อ ก็คืองั้นโดยสรุปก็คือตอนเนี้ยรับฟังความคิดเห็นไปจบแล้วแต่
ล้มเหลว จบแล้ว
แต่ว่าก็คือเป็นการรับฟังความคิดเห็นที่คุณก้องศักดิ์ใช้ว่า มันไม่ได้มักได้ผลเนาะเพราะว่า
ไม่ได้เลย
มันเป็นการ
เฟล
ให้หนึ่งให้เวลาน้อยทำให้คนไม่ได้รู้ได้เข้าใจ แล้วก็บาน PR ต่างๆอ๋อ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ล้มเหลวเหมือนเดิม ประชาสัมพันธ์ล้มเหลวเหมือนเดิมเพราะใช้วิธีโปรโมท
และ
ตามช่องทางที่คนไม่รู้เรื่อง
โอ้งั้นก็เลย
เรื่องตัวเลขไหม
ตอนนี้ก็คือสภาองค์กรของผู้บริโภคก็เลยยังคงเดินหน้าคัดค้านต่อไปนี้คือคัดค้านยังไงคะคือจะให้ทำอะไรต่อคะ
ไม่คัดค้านหลังๆเราไปล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นปีเราไปยื่นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้ว
อ๋อ
เพราะเราว่าเรื่องสิทธิโดยตรงคือเราจะไม่พูดเรื่องนี้เลยนะถ้าคุณจัดกระบวนการรับฟัง50เขตมา
ค่ะ
แต่คุณจัดแล้วเฟลเจตนาคุณทำให้มันเฟล
อืม
ประชาสัมพันธ์ล้มเหลวคนมาน้อย คนรับฟังน้อยให้เวลาน้อย เนื้อหาไม่มีวันเข้าใจใครเข้าไปฟังเข้าใจนี่ตลกมากไอ้คนนั้นต้องเป็น
อืม
expert
อืม
ต้องเป็น genius ถึงจะเข้าใจ
แต่เคยถาม คนที่เป็นคนที่อาจจะได้รับผลกระทบเยอะอย่างเช่นพวกอสังหาพวกอะไรเงี้ยเขารู้เรื่องพวกนี้ไหมคะพวกอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจต่างๆเขารู้เรื่องผังเมืองรวมที่ปรับปรุงครั้งนี้ไหมคะ
รู้ดีที่สุด
เอาเนี่ยเอา
รู้ดีที่สุดเพราะเขาต้องลงทุน
เอากลุ่มนั้นจะรู้ดี
เขาต้องควักเงิน
อ๋อ
เขารู้ความเป็นไปเขามีส่วนร่วม
อ๋อ
กับการ กำหนดเนื้อหาผังนี้อย่างมากแต่ประชาชนไม่ใช่
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าประชาชนเดินดินกินข้าวแกงเนี่ยไม่ค่อยรู้อะไร
ไม่ใช่ไม่ค่อยรู้ไม่รู้เลย
ไม่ยัง ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่มีคำว่าค่อย
ในขณะที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่เป็น ธุรกิจเนี่ยเขาจะรู้ดีเพราะว่า
เขาต้องรู้
อ๋อ
รู้ดีเลยล่ะ
อืมอืมอืม
ไม่งั้นเขาจะลงทุนยังไงแล้วถึงบอกว่าเขารออยู่และไอ้คำพูดนี้แหละมันเป็นที่มาถึงผู้ใหญ่หลายๆคนพูดว่าเฮ้ย มันต้องรีบประกาศแล้วเพราะมีคนรออยู่
ค่ะ
ใครรออยู่
อ๋อ
ใครรออยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วประชาชนส่วนใหญ่ล่ะผมก็กลับมาเรื่องเดิมแล้วประชาชนส่วนใหญ่ เขาก็รออยู่
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะอาจจะต้องให้คุณก้องศักดิ์มาพูดต่อเรื่องของว่าไปร้องที่คณะกรรมการสิทธิ์แล้วก็จะดำเนินการอะไรต่างๆต่อไปเพราะว่า วันนี้เวลาหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรก็
เหมือน
มันมารอบหน้าก็จะมีเรื่องดำเนินต่อในเนื้อหาเยอะเพราะจริงๆเรื่องดำเนินต่อจากเราไปยื่นกสมคณะกรรมการสิทธิ์มันมีเนื้อหาต่ออีกนะที่ซ่อนอยู่ในนี้อีกเยอะนะฮะ
เพื่อ ได้งั้นเดี๋ยวค่อยมาต่อกันตอนหน้านะคะ
ไม่มีปัญหาตอนนี้โปรยไว้
ค่ะ
ได
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
้ ขอบคุณค่ะ